ต้องเต หวังรัฐบาลผลักดันหนังไทยอย่างจริงจัง ไม่ใช่มาถ่ายรูปแล้วบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ต้องเต ผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อ หวังรัฐบาลผลักดันอุตสาหกรรมหนังไทยอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่มาถ่ายรูปแล้วบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่กระแสแรงมาก เรื่องสัปเหร่อ กวาดรายได้ถล่มทลาย พุ่งทะยานสู่ แปดร้อย ล้าน ทำเอาต้องเต ทิติ ศรีนวล ผู้กำกับภาพยนตร์ดัง ถึงกับปลื้มน้ำตาไหล รัฐบาลชื่นชมและยกให้ภาพยนตร์สัปเหร่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์วงการบันเทิงไทย จากความสำเร็จอันท่วมท้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ต้องเต ทิติ ศรีนวล ผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อ กล่าวในงานเสวนา จากจักรวาลไทบ้านสู่พลังอีสานสร้างสรรค์ ทางช่องไทย พี บี เอส ช่วงหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาถึงประเด็นซอฟต์พาวเวอร์และการผลักดันของรัฐบาล หลังความสำเร็จของหนังสัปเหร่อ ต้องเตระบุว่าจริงๆแล้วหนังผมน่าจะเดินทางได้สุดประมาณนี้ แต่ผมคาดหวังเรื่องต่อไปไม่ใช่แค่ของผม เรื่องต่อไปในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ อยากได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง เหมือนเราอาจจะสร้างปรากฏการณ์หรือกระแส จากกระแสที่ไม่มีคนพูดถึง กลายเป็นกระแสหลัก แล้วทำให้วงการภาพยนตร์รู้สึกว่า ทำให้วงการอื่น เช่น รัฐบาลมองเห็น ถ้ามันมีหนังเรื่องอื่นก็ดี ก็อยากให้มาซัพพอร์ตอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่มาถ่ายรูป ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้ แค่มาถ่ายรูปแล้วบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ผมยังไม่รู้เลยว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร ตอนผมทำผมก็แบบอ้าว หนังผมเป็นซอฟต์พาวเวอร์เหรอ ผมยังไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าผมได้รู้หรือทำความเข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร หนังก็ไปไกลกว่านี้ มีซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแน่นอน หากมีการพูดถึงหรือว่าเสวนากันในวงการที่คุณต้องการนำซอฟต์พาวเวอร์ไปเผยแพร่ต่อในต่างประเทศ หรือจะพาเขาไปก็ขอให้พาไปจริงๆ ไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้โกอินเตอร์ อย่างหนังสัปเหร่อก็ไปฉายแล้ว เก้า ประเทศ ที่ไม่ใช่รัฐบาลพาไป แต่เรานำหนังไปขายเอง หนังไปด้วยตัวเอง อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับ